วันนี้นะคะพวกเราก็กลับมาอีกแล้วกับคลิปที่จะพูดถึง ห้า tips and tricks ในการทำงานยังไงให้ประสบความสำเร็จนะคะ
Uh, so my name is Kwan. I'm a software engineer in a startup. So yeah. <laughs> พูดอะไรวะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกันแล้วกับรายการ
ของแพง
ของขวัญ เย้
วันนี้นะคะพวกเราก็กลับมาอีกแล้วกับคลิปที่จะพูดถึง ห้า tips and tricks ในการทำงานยังไงให้ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ tips and tricks พวกนี้ก็จะเป็นประสบการณ์โดยตรงจากที่พวกเราได้ทำงานมา หนึ่ง ปีใช่ไหมขวัญ
ใช่ค่ะทุกคนคะโดยเฉพาะคนที่กำลังจะเริ่มงานเนาะขวัญรู้สึกว่าอันเนี้ยจะเป็นประโยชน์กับทุกคนมากๆเลยนะคะ งั้นไม่รอช้าเราไปลุยกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง
Ask for feedback early and often หรือว่าการขอ feedback ตั้งแต่เนิ่นๆและบ่อยๆนั่นเอง
ใช่ค่ะทุกคนคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเรากำลังทำโปรเจกต์ coding อันนึงอยู่เนาะ การถาม feedback ไปให้ Manager หรือ Product Manager เนี่ย จะทำให้เราเนี่ยสามารถทำฟีเจอร์ได้ตรงความต้องการมากขึ้นนะคะ ก็จะลดเวลาในการแก้ไขเนาะ จะทำให้การทำงานเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ on the same page มากขึ้นนั่นเอง
ใช่ เพราะการขอ feedback ตั้งแต่เนิ่นๆน่ะ มันก็จะเหมือนกับการที่เราได้ขอให้ stakeholder อย่างเช่นพวก manager หรือว่า product manager ให้ sign off เกี่ยวกับ project ของเรา อันนี้สำคัญยังไง อันนี้สำคัญเพราะว่ามันสุดท้ายแล้วจะช่วยเรา save time ในภายหลัง เพราะว่าตั้งแต่ต้นโปรเจกต์เราขอให้เขาดูแล้วว่า เอ้ยเนี่ยสิ่งที่เราพยายามทำอ่ะดูโอเคไหม พอมาถึงตอนท้ายโปรเจกต์หรือว่าพอทำไปสักพักนึงแล้วอ่ะ เราจะไม่ได้ไม่ต้องมาทำใหม่ซ้ำซากอีก นอกจากนั้นการที่เราขอ feedback บ่อยๆ มันก็จะเหมือนโชว์ว่าเราอยากเรียนรู้เกี่ยวกับทีม process เป็นยังไง หรือว่าวิธีการทำงานของทีมเป็นยังไงนั่นเองนะคะทุกคน ซึ่งมันก็จะแบบช่วยในการเพิ่ม impact ของเรา long term ให้กับทีมได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ดังนั้นก็ทุกคนกล้าถามไปเลยนะคะ เพราะนี่คือสิ่งที่ดีที่สุดนั่นเอง อ่ะ นี่ก็คือข้อแรกนะคะ Ask for feedback early and often ข้อที่ สอง practice communication to be a good communicator ฝึกสื่อสารเพื่อเป็นผู้สื่อสารที่ดีขึ้น คือข้อนี้เนี่ยขวัญรู้สึกว่าสำคัญมากๆนะคะ เพราะตัวขวัญเองเนี่ยก็เรียนโรงเรียนไทย แล้วก็ไปเรียนที่ต่างประเทศเนาะ ภาษาอังกฤษไม่ใช่ภาษาแม่ของเราเนาะ ดังนั้นการสื่อสารภาษาอังกฤษให้มีประสิทธิภาพและให้คนฟังรู้เรื่องเนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องยากมากๆสำหรับขวัญในช่วงแรกๆค่ะ
ใช่ยกตัวอย่างนะคะทุกคนอย่างเช่นเวลาทำงานอะเวลาเรามีพวก meeting อย่างเช่นพวก stand up หรือ retro บางทีเราจะรู้สึกว่ากลัวแล้วก็แบบตื่นเต้นไม่รู้จะพูดอะไร เราจะพูดยังไงให้คนอื่นเข้าใจ แล้วก็มันจะมีแบบเหตุการณ์อย่างอื่น อย่างเช่นพวก present งานให้กับแบบ meeting ที่ใหญ่ขึ้นหรือว่าเราต้อง demo feature ใหม่ที่เราเพิ่งทำมาอะไรอย่างเงี้ยเราจะพูดยังไงให้กับคนที่ไม่มี context เท่าเราอ่ะหรือเท่าทีมเราอ่ะฟังเข้าใจนั่นเอง
ใช่ค่ะทุกคนคะ ซึ่งความจริงวิธีการแก้ที่ดีที่สุดเนาะ ก็คือการฝึกฝนนะคะ practice makes perfect นะคะทุกคนคะ ใช่ ดังนั้นช่วงแรกๆเนี่ยเวลาก่อนขวัญ present อะไรเงี้ย ก็จะมีการแบบจดสิ่งที่อยากจะพูดออกมาเนาะ แล้วก็ลองฝึกพูดออกมานะคะ หรือว่าตอนที่ก่อนที่ไปอเมริกาอะไรเงี้ย เราก็ฝึกฝนพูดออกเสียงคำนี้ยังไงอะไรเงี้ย ก็คือวิธีที่ดีที่สุดในการพูดให้คล่องขึ้นนั่นเองค่ะ ซึ่งความจริงหลังๆมาเนี่ยขวัญเจอแอปหนึ่งที่แบบอยากมาแนะนำทุกคนมากๆเลยนะ อันเนี้ยเป็นแอปฝึกพูดภาษาอังกฤษนะคะ ที่ชื่อว่า ELSA Speak นั่นเองค่ะทุกคน
ซึ่ง ELSA Speak เนี่ยจะเป็นแอปพลิเคชันที่จะช่วยฝึกภาษาอังกฤษของเราให้ดีขึ้นด้วย เอ ไอ Technology นั่นเอง
ในแอปเนี่ยมันจะมีหลายฟีเจอร์มากๆเนาะแบบว่าทั้งการฝึกพูดการออกเสียง Speech Analyzer ต่างๆ ซึ่งวันนี้เนี่ยขวัญกับแพรนะคะ ก็จะมาโชว์ให้ทุกคนดูก็คือเรียกได้ว่าโชว์พูดภาษาอังกฤษไปเลย เออ ถ้าไม่รอช้าเราก็ไปดูกันเลยค่ะ มาเริ่มที่ฟีเจอร์แรกที่ขวัญรู้สึกว่ามีประโยชน์กับขวัญมากๆนะคะ ก็คือ pronunciation practice คือฟีเจอร์นี้เนี่ยเขาจะมีคำหรือว่าประโยคมาให้เนาะแล้วในแอปเนี่ยจะออกเสียงให้เราดูก่อนแล้วเราออกเสียงตามนะคะ แล้วแอปจะบอกเราว่าเราออกเสียงผิดถูกยังไงบ้างเนาะเราใช้สามสีคือเขียวเหลืองแล้วก็แดงค่ะทุกคนคะเราลองมาดูกันว่าแอปนี้เนี่ยเราออกเสียงได้ถูกต้องขนาดไหน เราจะมาในโหมด job interview นะคะทุกคนให้เข้ากับธีมวันนี้ โอเค มาเราจะเลือกโหมดนี้แพง Why do you want this job?
อ่าลุย
Why do you want this job?
Why do you want this job? อ่ามาแล้วนะคะ เขาบอกว่าเราเนี่ยมีผิดตรงแบบ want เนี่ยไม่มี t แบบ want อย่างงี้ แล้วก็
อ่า
ไม่มี s เขาบอกอย่างงี้ แล้วก็ job ตัว b เขาเขาแดงตัว b ไว้ให้เรานะ แบบว่าประมาณว่าเราออกเสียงไม่ชัดอะไรเงี้ย
หลังจากที่ feedback ได้แล้วต้องแบบอีกรอบไหม with correct pronunciation
ใช่เราต้องอีกรอบ เราต้องอีกรอบว่าเราถูกไหมอ่ะสมมติเราจะอีกรอบหนึ่งตอนนี้เราได้เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
Why do you want this job?
Why do you want this job? อ่ะลองลอง Why do you want this เออขออีกรอบขออีกรอบ Why เฮ้ยแต่ want ถูกแล้วนะ เมื่อกี้ want ถูกแล้วนะ Why do you want this job? แพง เหลือเดียวแปดสิบเก้าแล้ว
นี่
เออ เห็นปะคือถ้าฝึกไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะทำให้เราเนี่ยออกเสียงถูกต้องเหมือน native speaker มากขึ้นนั่นเองค่ะทุกคนคะ อันนี้ขอแนะนำมากๆ แล้วฟีเจอร์ต่อไปทุกคนจะไม่ต้องไปหาฝรั่งมาคุยด้วยอีกต่อไปนั่นก็คือ
Elsa เอ ไอ นั่นเองนะคะทุกคน Elsa เอ ไอ เนี่ยก็คือจะเป็นการโต้ตอบโดยใช้ภาษาอังกฤษกับ เอ ไอ นั่นเองเลยนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นอ่ะเราสามารถเปลี่ยน topic conversation ได้ตามใจชอบแล้วมันก็จะตอบตามที่เราพูดไปนะคะ
ใช่ ก็คือทำให้เราพูดคล่องขึ้นเนาะ โดยไม่ต้องไปหาใครมาคุยด้วย ก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากๆนะคะ วันนี้เราก็จะมาลองคุยให้ทุกคนฟังนะคะทุกคน ก็คือพอมาถึงเข้ามาในแอปเนี่ย ก็คือเข้าไปที่ตัว Elsa เอ ไอ เลยนะคะทุกคนค่ะ
Hi! Welcome to Elsa A I. Please select one of the following role plays.
ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาฝึกการ interview ใช่ไหม เราก็จะเลือกโหมด interview นะคะ โหมด interview
Today, you have an interview for a new job. You will be on a Zoom call with a department head of the company you're interviewing for.
Introduce yourself, then answer their questions to the best of your ability.
ตื่นเต้นอะ
Hello. It's great to meet you.
Hi, it's great to meet you too.
Can you tell me a bit about yourself?
Yeah, uh, so my name is Kwan. I'm a software engineer in a startup. So, yeah. <laughs> พูดอะไรวะ
That's great, Kwan. So how did you get interested in software engineering in the first place?
ก็คือเขาก็จะตอบกลับมาแบบเหมือน interact กับเราเลยเนาะเหมือนเราคุยกับฝรั่งเลยอะ So I started coding when I was young and I fell in love with it. So that's why I kind of start um doing coding. อ่า
That's really interesting, Kwan. Can you tell me more about your coding experience?
อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะคะทุกคนคะซึ่งหลังจากที่ทุกคนคุยไปแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่ามันก็เรียกชื่อเราด้วยเนาะแพง
มัน react ตาม topic ที่ขวัญแบบคุยด้วย เพราะฉะนั้นแบบเราจะคุยเราจะเปิด topic ไหนก็ได้ เราอยากพูดฝึก topic ไหนมันก็จะแบบคุยกับเราใน topic นั้น
ใช่ก็ถือว่าเป็นการฝึกพูดที่ดีมาก
เพิ่มเติมนิดนึง ELSA เอ ไอ เนี่ย นอกจากมันจะสามารถโต้ตอบกับเราได้แล้วนั้น มันยังสามารถให้คำแนะนำกับเราได้ด้วยค่ะ ทุกคนแค่กดปุ่มหลอดไฟข้างล่างนี้เลย พอกดปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีคำแนะนำขึ้นมาเนาะ เราก็สามารถอัดพูด หรือว่าลองฝึกพูดตามได้เลย ทุกคนลองไปใช้กันดูนะคะ
อะไรที่พิเศษกว่าก็แพงก็คือหลังจากที่เราคุยเสร็จเนี่ย มันจะสามารถให้ result เราได้ด้วยว่าเราออกเสียงดีไหม เราพูดได้ดีหรือเปล่านะคะ ก็คือสมมติว่าขวัญกดปิดเนาะมันจะขึ้นว่าให้เรา view result นะคะอ่ะ
Role play completed. Well done. We are computing your feedback.
อ่ะมาแล้วมาแล้วนี่ อ่าก็คือ assessment นะคะเขาบอกว่า pronunciation เราอยู่ในระดับ advanced
โอ้ยไม่ธรรมดา
จริงเหรอเนี่ย แล้วก็ vocabulary ก็ advanced ด้วยนะคะ จริงหรือเปล่า อ่ะเราดู view full assessment นะคะ อ่า เขาบอกว่าเรา provide relevant information ก็คือแบบว่าเราถามอะไรก็คือตอบตรงคำถาม อ่า เขาบอกว่า you mentioned you fell in love with it อันนี้คือ very good start แล้วก็ engaging นะคะ นี่ก็คือแบบว่าเขาก็ detail ก็คือ before ว่าเราพูดอะไรไปบ้างเนาะ แล้วก็แบบว่าคล้ายๆกับฟีเจอร์ต่อไปที่แพงจะโชว์ เออว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าเรามีคำอืมอ่านิดหน่อย อ่ะ อันนี้คือสามารถเอาออกได้เนาะ แล้วก็โทน polite friendly เหมาะกับการ interview นะคะทุกคน อ่ะเขาบอกว่ามีสิ่งที่ต้อง improve นิดหน่อยด้วย แต่ว่า overall คือ good effort แล้วก็ keep practicing อ่า อันนี้ก็คือเป็น feedback ที่ขวัญรู้สึกว่ามีประโยชน์มากๆทุกคน เพราะว่าเหมือนกับว่าเรารู้ว่าสิ่งที่เราพูดเนี่ยมันเหมาะสมหรือเปล่า มันแบบว่าฟังแล้วดูดีไหม อย่างคนที่จะไป interview งานนี่คืออันนี้สำคัญ สามารถใช้ได้เลย ก็คือลองฝึก interview ได้เลยนะทุกคนนะ อ่ะ โอเค
อืม
อันนี้ก็สุดยอดนะคะ อันนี้ก็ติ้งตอง
อันนี้คือของของเกิดเป็นแบบ
อ่า
conversation เราฝึก conversation แต่ทุกคนเราต้องไปดูฟีเจอร์ของเรา ที่เราอยากจะมาเอามาแนะนำมันจะเป็นการแบบ long form
ไปกันต่อเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ โอเคสำหรับเรานะ ในเมื่อ pain point ของเราอ่ะมันก็คือการที่อยากที่จะพูดให้คล่อง แล้วก็คนอื่นฟังเข้าใจในเชิงของแบบ meeting ที่ยาวกว่าปกติก็คือแบบ demo หรือว่าแบบ present งานต่อหน้าคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอ่ะเราคิดว่าอีกฟีเจอร์หนึ่งของ Elsa ที่น่าสนใจแล้วก็แบบคิดว่าใช้แล้วแบบมีประโยชน์มากๆก็คือ Elsa Speech Analyzer นั่นเองจริงๆแล้วฟีเจอร์เนี้ยมันมีแค่อยู่บนเว็บแอป มันดีมากๆเพราะว่ามันแบบจะให้ feedback เราหลังจากที่เราแบบส่ง recording อะไรอย่างเงี้ยว่าแบบน้ำเสียงเราเป็นยังไงไวยากรณ์ต่างๆ ความคล่องแคล่วหรือว่าคำศัพท์ที่เราใช้อะแบบใช้ซ้ำเยอะเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ นี่ก็คืออันนี้คือเป็นหน้าของ Elsa Speech Analyzer นะทุกคน เราจะเป็น topic แบบสมมติเราอยาก present แบบ front end best practice ว่าแบบเขียนโค้ด
อ่า
front end เขียนดียังไงอะ Hello, my name is Pang. Today I would like to present on the topic of front end best pra- best practice best coding practices, and that involves a number of things. One, how to write good modular modularized code on the front end. Two, how to uh, write good front end tests that have good coverage. And also, um, the third thing that I would like to talk about today is how to give good front end code reviews um, so that we could maintain good code quality on the front end. อ่ะ ลองดู
ยอด
<laughs> แล้วตอนเนี้ยมันก็คือจะแบบ analyze ว่าแบบเราพูดเป็นยังไงบ้าง เต้นตื่นเต้น เชีย
twenty-five
<laughs> Not bad เอาจริงแบบเมื่อกี้ก็แบบตื่นเต้นนิดหน่อย อ่ะ pronounce มันจะแบ่งเป็น category pronunciation intonation fluency grammar กับ vocab ใช่ปะแล้วเรากดดู detail ได้ด้วย โอ้เนี่ยเห็นปะ diphthong เป็นไงว่าแบบเรา pronounce ว่าแบบถูกไม่ถูกอะไรอย่างนี้ตัวแบบ พี ที ending sound เราถูกไม่ถูก ว่าเราแบบในหนึ่งประโยคอ่ะ คือมันต้องมีความขึ้นลง้
โอ
พูดติดขัดขนาดไหนนึกออกปะ
อ่า
โหเขาให้ที่รู้สึกแบบภูมิใจมาก
เพราะ
ใช่แล้วคือแบบ miss pauses good pauses นี่คือน่าจะ pause ยาวไป อันนี้คือน่าจะคิดอยู่เก็บว่าเราเอิ่มเออเยอะขนาดไหนด้วย
<laughs>
grammar สมมติแบบเห็นอันเนี้ยเห็นว่าเราตอนนั้นเราพูดผิด มันก็จะบอกว่าถ้าเราพูดแบบ
อ่า
modular แล้วมันผิดมันก็จับได้ด้วย เพราะเราอยากพูดคำว่า modularized
อ่า
อ่าส่วน vocab มันก็แบบมีแบบแนะนำว่าแบบเราควร improve ได้ขนาดไหน อย่างเช่นแบบคำพูดนี้เราพูดเยอะแต่ make sense เพราะว่าเราอยากพูดถึง front end เราก็พูดเยอะ แต่ว่าอาจจะใช้คำว่า good เยอะไปหน่อยอะไรอย่างนี้ เท่นะเราว่าสุดยอดมากเลยเรา
อ่าก็คือแบบว่าวิเคราะห์หมดเลยว่าเราพูดไปเนี่ยมีตรงไหนที่เราสามารถ improve ได้บ้างอย่างนี้
เราเราก็สามารถน่าจะ track score ได้แหละว่าแบบเออแบบตอนเนี้ยเราได้เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้ ในอนาคตเราก็อยากที่จะอ่ะให้สิบเลยครับ เราก็น่าจะ track score ได้ว่าแบบในอนาคตเราอยากที่จะแบบได้ดีกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้ แต่วันนี้ เจ็ดสิบห้า ก็ถือว่าโอเคแล้ว
สำหรับคนอื่นแบบสมมติว่าใครยังอยู่มหาลัยอะไรเงี้ยความจริงฟีเจอร์นี้ก็สำคัญมากๆนะแพง เพราะว่ามันสามารถฝึก อย่างที่เห็นคือมันมี ไอ เอล comparison score ข้างล่างให้ด้วย TOEFL ไอ เอล อะไรเงี้ย อันนี้คือดีมากๆ เพราะมันสามารถฝึกเอาไปใช้พูดในการสอบต่างๆได้ด้วยนะคะ ถือว่าอันนี้มีประโยชน์มากๆเลยทุกคนลองไปใช้กันดูได้จ้า ทุกคนจะเห็นนะคะว่า สาม ฟีเจอร์ที่ขวัญเพิ่งโชว์ไปเมื่อกี้กับแพงเนี่ย เป็นฟีเจอร์ที่มีประโยชน์มากๆในการฝึกพูดในการทำงานหรือว่าชีวิตประจำวันเนาะ ดังนั้นใครที่อยากจะฝึกตามเรานะคะ ก็ไปสมัคร ELSA Speak ได้นะคะทุกคนคะ ซึ่งก็จะมี สอง แพ็กเกจเนาะ ก็คือ ELSA Pro หรือว่า ELSA Premium ELSA Pro เนี่ยก็จะมี Daily Recommended Lesson เนาะ แล้วก็มี Progress Tracking ด้วยนะคะ ส่วนถ้าเกิดทุกคนอยากได้ ELSA เอ ไอ หรือว่า Speech Analyzer อย่างที่ขวัญกับแพงโชว์ไปเนี่ย ก็สมัคร Premium ได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อย่าลืมใช้โค้ดแพงขวัญเพื่อได้รับส่วนลดเพิ่มด้วยนะคะทุกคน ตามนี้เลย
โอเค งั้นเราไปต่อกันที่ข้อที่สาม
Have ownership and responsibility in your own work หรือการที่มีความรับผิดชอบในขอบเขตงานของตัวเอง
ถูกต้องค่ะทุกคนคะ เวลาเราได้งานมาแล้วเนี่ย เราก็ต้องแสดงความรับผิดชอบสูงสุดต่องานนั้นเนาะ เราต้องทำงานนั้นให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็สองคือ สมมติเวลาเขียนโค้ดเนี่ย เราต้อง make sure ว่าโค้ดเราเนี่ยไม่มีบั๊ก deploy ไปแล้วจะทำให้ไม่เกิดปัญหากับทีมกับ product ของเราค่ะ
การที่เราควรที่จะ under promise and over deliver ยกตัวอย่างนะทุกคน under promise and over deliver คืออะไรก็คือสมมติเรามีฟีเจอร์อะที่เรากะว่าน่าจะใช้เวลาสักสามวันที่จะทำเสร็จ เวลาเขาถามอะหรือทีม manager ถามว่าเราควรใช้เวลากี่วัน เราไม่ควรตอบสามเราควรตอบหกก็คือคูณสองไปนั่นเองทำไมเราต้องคูณสองเพราะว่าอีกสามวันอะที่เรากะเผื่อไว้อะก็จะเป็นวันที่เราสามารถใช้ในการ test debug อะไรต่างๆ แล้วก็ make sure ว่าทุกอย่างที่เราทำอะมันถูกต้องแล้ว แล้วก็ไม่มีปัญหานั่นเอง เพราะฉะนั้นแนะนำมากๆ under promise and over deliver ข้อที่สี่
Speak up when you can ออกความคิดเห็นอย่างสม่ำเสมอ
ใช่ค่ะทุกคนยกตัวอย่างนะ คือสมมติเวลาเรามี meeting อย่างเงี้ยช่วงแรกเวลาเราเพิ่งเข้ามาในบริษัทอะเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยประสบการณ์เราน้อย เราก็เลยไม่กล้าที่จะพูดกลัวว่าสิ่งที่เราพูดอะมันจะถูกไหมเขาจะฟังเข้าใจไหม จริงๆแล้วอะมันเป็นสิ่งที่เขา value มากๆเลย ในการที่เราจะแชร์ opinion ของเราออกไป เพราะเขาจะถือว่าเรามี fresh eyes perspective ซึ่งมันก็จะแบบเป็นมุมมองจากคนนอกหรือมุมมองใหม่ๆ ที่เราจะให้กับทีมได้นั่นเอง
ถูกต้องค่ะทุกคนคะและนี่ก็คือการแสดงภาวะความเป็นผู้นำของเราด้วยเนาะเพราะว่าเราได้แสดงความเห็นใหม่ๆให้ทีมมีความคิดริเริ่มนะคะ แล้วก็สามารถ contribute ให้กับทีมในอนาคตได้ค่ะ ดังนั้นสำหรับใครที่แบบว่าไม่กล้าเนาะไม่กล้าแสดงความเห็นนะคะ ก็แนะนำว่าให้กล้าพูดออกไปเลยนะคะ เพราะนี่คือสิ่งที่แบบว่าสำคัญมากๆสำหรับอาชีพของเราเนาะแล้วก็อนาคตด้วยนะคะ โอเค ข้อที่ ห้า
Build trust and teamwork through team relationships หรือว่าสร้างความไว้ใจและ teamwork ภายในทีม เอาง่ายๆเลยนะทุกคน ข้อหนึ่งถึงสี่ที่แพงกับขวัญพูดมาโคตรก็ใช้ได้หมดเลยนะ เพราะว่าข้อหนึ่งถึงสี่อ่ะมันก็จะทำให้เราเป็น team player ที่ดี เพราะว่าถ้าสมมติเราทำงานดีอ่ะทีมของเราก็ย่อมที่จะไว้วางใจเรา แต่ว่ามันมีอีกหนึ่งข้อที่สำคัญมากๆ ซึ่งคืออะไรขวัญ
ก็คือการเข้าไปทำความรู้จักกับเพื่อนร่วมงานของเรานะคะ ให้เราคิดว่าเขาเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมงานของเราไม่ใช่แค่คนที่นั่งทำงานข้างเราค่ะ การที่เราเป็นเพื่อนกับเขาสนิทกับเขามากขึ้นเนี่ยมันทำให้เราไว้ใจกันมากขึ้นเนาะดังนั้นก็ทำให้เกิดทีมเวิร์กในทีมขึ้นมาค่ะ วิธีการที่ทุกคนจะเข้าไปทำความรู้จักเพื่อนเนาะก็อย่างเช่น set up coffee chat นะคะ one on one session ที่เราได้คุยกับเขาเนาะถามสารทุกข์สุขดิบต่างๆนะคะ และนี่ก็คือวิธีการที่ทำให้เราเนี่ยสนิทกับทีมมากขึ้นนั่นเอง ทุกคนลองไปใช้ตามกันได้ค่ะ เอาล่ะทุกคนคะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ ห้า tips and tricks ที่ขวัญกับแพงเอามาฝากในวันนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ เราก็ tips and tricks พวกนี้เป็นสิ่งที่แพงกับขวัญทำมาด้วยตัวเองเรารู้สึกว่า work มากๆ เราก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนนะคะ หวังว่าทุกคนจะลองไปใช้ แล้วถ้าใช้แล้วเป็นยังไงก็คอมเมนต์มาบอกพวกเราได้เลย
ทุกคนก็อย่าลืมนะคะว่าการที่เรามีทักษะภาษาอังกฤษที่ดีเนี่ยก็ถือเป็นพื้นฐานของเกือบจะทุกข้อที่เรากล่าวไปเลยเนาะดังนั้นใครที่อยากฝึกภาษาอังกฤษตามขวัญกับแพรนะคะ ก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดแอป ELSA Speak มาลองใช้ได้เลยค่ะ เราจะได้ฝึกทั้งคำศัพท์ไวยากรณ์วิธีการออกเสียง การพูดให้ลื่นไหลมากขึ้นเนาะก็ลองไปฝึกตามกันได้ค่ะ
ใช่ค่ะ เรานอกจากการที่เราสามารถจะ track progress ของเราได้ว่าเราพัฒนาไปถึงไหนแล้วฟีเจอร์ เอ ไอ ของ ELSA Speak เนี่ยก็เจ๋งมาก ๆ เลยนะคะทุกคน เพราะเราสามารถพูดถึง topic ไหนก็ได้แล้วมันก็จะสามารถพูดคุยโต้ตอบกับเราได้นั่นเอง
ทุกคนใครที่อยากไปลองฝึกตามนะ ก็อย่าลืมใส่โค้ดแพงขวัญนะคะทุกคนก็จะได้ส่วนลดพิเศษแล้วก็โปรโมชั่นมากมายเลยจ้า โค้ดนี้เลย เอาล่ะค่ะทุกคนคะถึงเวลาแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยใครที่ชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกด
ไลค์
กดแชร์
กด subscribe
แล้วก็อย่าลืมติดกระดิ่งกิ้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 งอย่าลืมเอาทิปของเราไปใช้ด้วยนะคะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้
ของแพง
ของขวัญขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย